อย่าไปเยอะกับชีวิต สุดมือสอยก็ปล่อยวาง หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเช้าเช้าเลยครับ อี พี ที่ห้าสิบแปดครับ สวยงามยามเช้าเช้าครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อทวดครับ ได้ฐานตอกหมายเลขนัมเบอร์ด้วยครับ สองแปดหนึ่งครับ งวดประจำวันที่หนึ่งครับ หล่อโบราณเก่าๆเลยครับ มียาแดงขัดด้วยครับตามซอก สวยๆคมๆอย่างนี้ก็สามร้อยบาทครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า จัดไปได้เลย รายการที่สองครับเป็นพระสมเด็จเก่าครับ เนื้อแน่นๆเลยครับ หนึกหนึกนุ่มนุ่มมันมันเลยครับ รายการที่สามครับเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมครับ เหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่สี่ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ ใต้ฐานต่อโค้ดรูประฆังครับ ใต้ฐานหุ้ม น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้าครับ รายการที่ห้าครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รูปหล่อปั๊มครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ น่าจะเป็นปีหนึ่งห้าครับ รายการที่หกครับเป็นหล่อโบราณครับ วัดสัตหีบครับ ใต้ฐานเป็นยันครับ น่าจะเป็นหลวงพ่ออีครับ สวยสวยคมคมเลยครับ สามร้อยบาทครับก็โน้มลงมาได้ครับไม่เกิน ไม่เกินใจไขว่คว้าครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หล่อล่ำๆเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพครับ เนื้อหนึกหนึกนุ่มๆเลยครับ เก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ รายการที่เก้าครับเป็นหล่อโบราณ หลวงพ่อทบครับ พิมพ์หน้าฝรั่งครับ เมืองมะขามหวานครับจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ รายการที่สิบครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับด้านหลังตอกโค้ดด้วยครับ ใต้ฐานตอกโค้ดรูปศาลาครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ สวยน่ามองครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่สิบสองครับเป็นพระปิดตาครับ เนื้อออกสำริดเลยครับ ปิดตาหล่อโบราณเก่าครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกหนึกนุ่มนุ่มแน่นแน่น นวลนวลเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อพรหมครับ ที่ระลึกงานทำบุญ ส่งน้ำครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดครับ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับหลังยันครับ จังหวัดนครปฐมครับ จังหวัดนครสวรรค์ครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ ใต้ฐานเป็นยันใบพัดครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋าจัดไปได้เลยสามร้อยบาท บางบางเบาเบา ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ สวยสวยงามงามเลย สามร้อยบาทก็โดนใจได้ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหม เนื้อแน่นๆเลยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัดครับ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ ด้านหลังเป็นราชรถครับ สร้างเป็นที่ระลึก รายการที่ยี่สิบครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระชัยวัดหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทวดครับ เนื้ออันปาก้าครับ น่าจะเป็นรุ่นเบตงครับ รายการที่ยี่สิบสามครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับ รักเก่าเก่าค่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับ เป็นหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่ครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์แหวกม่านครับ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามครับ จังหวัดชัยนาทครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นพระพุทธชินราชครับ เนื้อเปียกทองคำครับ พระพุทธชินราชงามเลิศครับ ถิ่นกำเนิดพระนเรศวรครับ เมืองพิษณุโลกครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นพระสมเด็จ น่าจะเป็นเกศบัวตูมครับ เนื้อหนึกหนึกนุ่มๆเลยครับ แน่นๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับ เป็นพระปิดตาครับ วัดอินครับ เนื้อผงเก่าๆค่ำๆเลยครับ พร้อม เลี่ยมกรอบบูชาเลยครับ กรอบกันน้ำครับ กันน้ำเข้าครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพครับ สวยสวยคมคมเลยครับ เนียนเนียน นุ่มๆเลยครับ รายการที่สามสิบครับ น่าจะเป็น ขุนแผนหน้าค่ายครับ หลวงพ่อโหน่งครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินครับ เนื้ออันปาก้าครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับจังหวัดนครปฐมครับ รายการที่สามสิบสามครับ เป็นรูปหล่อปั๊มเนื้อชินตะกั่วครับ หลวงพ่อกวยครับ หลวงพ่อเดิมครับ วัดหนองโพครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ น่าจะเป็นตะกั่วปอกลูกปืนครับ รายการที่สามสิบสี่ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ เด็ดทุกองค์ครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรครับจังหวัดพิจิตรครับ หลวงพ่อเพชรวัดหัวถนนครับจังหวัดพิจิตรครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแน่นๆเลยครับ พี่ๆน้องๆสนใจแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า สวยโดนใจทุกองค์เลยครับสามร้อยบาทครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนครับ หลวงพ่อเขียนน่าจะเป็นพิมพ์หน้าลิงครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นพระปิดตาเนื้อดินเก่าครับ เนื้อดินมันๆเลยครับ รายการที่สามสิบเก้าครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ น่ามองน่าบูชาน่าศรัทธาครับ รายการที่สี่สิบครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าๆค่ำๆเลยครับ เนื้อแน่นๆเลยครับ มันๆเลยครับ สมเด็จบางขุนพรหมอกล่องครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับ เป็นพระปั๊มหลวงพ่อโสธรครับ น่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองครับ เนื้อโลหะ หลวงพ่อโสธรเมืองแปดริ้วครับ จังหวัดฉะเชิงเทราครับ รายการที่สี่สิบสองครับ เป็นชินราชใบเสมาครับ น่าจะเป็นพระกู้ครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ รายการที่สี่สิบสามครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแน่นแน่นนวลนวลเลยครับ เนื้อออกเนื้อกระยาศาสตร์เลยครับ ด้านหลังมีรอยปูไต่ด้วยครับ ปูน้อยหนีบมือครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับ เป็นพระปิดตาครับ เนื้อผงเก่าครับ มันๆเลยครับ รายการที่สี่สิบห้าครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเคลือบครับ วัดหนองกระดีนอก ตำบลหนองยายดา อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานีครับ หลวงพ่อเคลือบครับ บนบานศาลกล่าวด้วยมะขามเปียกครับ เหล้าขาวครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ โคโตอุครับ น่าจะเป็นเนื้อเปียกทองคำครับ หลวงพ่อเคลือบครับ เกจิอาจารย์ผู้เลืองวิชาครับ จังหวัดอุทัยธานีครับ มาดูถาดที่สองกันบ้างครับ พิเศษสวยๆเลยครับ ใส่ไข่สองใบครับ สวยๆงามๆครับ สวยจวดๆเลยครับ ยาวๆไปครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระกิ่งก้นถ้วยครับ พิมพ์แต่งครับ ต่อโค้ดเลยครับ ด้านหลัง น่าจะเป็นพระกิ่งปวเรศครับ สวยงามครับ พุทธศิลป์สวยงามอลังการงานสร้างเลยครับ ราคาหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่สองครับเป็นเหรียญเท้าสุรนารีโมครับ เหรียญห่วงเชื่อมครับ สองสี่เจ็ดเจ็ดครับ เหรียญเท้าสุรนารีครับ เหรียญข้าวหลามตัดครับ รายการที่สามครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อโลหะกับ เนื้อโลหะผิวกลับเลยครับ รายการที่สี่ครับ เป็นเหรียญองค์พระปฐมเจดีย์ครับ ห่วงเชื่อมครับ เหรียญเก่าครับ ไม่ทราบปีพศครับ รายการที่ห้าครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งครับ พระครูพิบูลคณารักษ์ หลวงพ่อดิ่งครับ หลังยันครับ ปีพศสองสี่แปดหนึ่งครับ เหรียญห่วงเชื่อมครับ เหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวครับ จังหวัดฉะเชิงเทราครับ รายการที่หกครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับ เนื้ออัลปาก้าครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ ต่อโค้ดหนึ่งสี่หนึ่งห้าครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นเหรียญชินราชครับพระพุทธชินราชห่วงเชื่อมครับ ด้านหลังเป็นอกเราครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขครับ เนื้อชินตะกั่วหลังยันนูนครับ ชินตะกั่วครับออกสนิมเขียวเลยครับ สนิมเขียวออกค่าประหลอดครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ รายการที่เก้าครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ หลังหมูสี่ตัวครับ เนื้อออกสำริดเลยครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการต่อไปครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับอุ้มลูกแก้วครับ หลวงพ่อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ สองพันห้าร้อยแปด ครับ หลังสถูปเจดีย์ครับ สวยสวยงามงามเลยครับ พระปั๊มหลวงปู่ทวดครับ รายการสุดท้ายท้ายสุดครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทบครับ หลังยันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อๆไปครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับแต่รัก หมด ใจครับ ขอบคุณครับ